สวัสดีครับ ท่านกำลังอยู่กับผมพี่วุฒิชมรมมหาบัณฑิต หรือว่าติวเตอร์วุฒินาราม วันนี้มีประกาศของสำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรม เรื่อง ขยายกำหนดเวลารับสมัครสอบแข่งขัน เพื่อบรรจุและแต่งตั้งบุคคลเข้ารับราชการ ในตำแหน่งนักวิชาการวัฒนธรรมปฏิบัติการ ตามประกาศสำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรม เมื่อวันที่ 13 มีนาคม 2563 เรื่องรับสมัครสอบแข่งขันเพื่อบรรจุและแต่งตั้งบุคคลเข้ารับราชการในตำแหน่งนักวิชาการวัฒนธรรมปฏิบัติการ โดยรับสมัคร ผู้ที่ได้รับปริญญาตรีทุกสาขา หรือคุณวุฒิจากอื่นที่เทียบเท่าในระดับเดียวกัน และเป็นผู้สอบผ่านการวัดความรู้ความสามารถทั่วไป ภาคกของสำนักงานกพ.โดยรับสมัครตั้งแต่วันที่ 20 มีนาคม 2563 ถึง วันที่ 10 เมษายน พ.ศ. 2563 ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่เว้นวันหยุดราชการ และจะประกาศรายชื่อผู้สมัครสอบ วันเวลาสถานที่สอบ และระเบียบเกี่ยวกับการสอบในวันที่ 17 เมษายน 2563 ที่เว็บไซต์ของสำนักงาน ปลัดกระทรวงวัฒนธรรมนั้น ได้ประกาศบอกว่า เนื่องจากขณะนี้มีวิกฤตการณ์กรณีการแพร่ระบาดของโรค ติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ทำให้มีผู้สมัครสอบจำนวนน้อย ดังนั้น เพื่อให้การ สมัครสอบแข่งขันในตำแหน่งนักวิชาการวัฒนธรรมปฏิบัติการ ของสำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรมเป็นไปอย่างกว้างขวางทั่วถึงและเป็นประโยชน์ต่อทางราชการ สำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรมจึงขยายกำหนดเวลารับสมัครสอบต่อไปอีก ตั้งแต่วันที่ 11 เมษายน 2563 ถึงวันที่ 30 เมษายน 2563 ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่เว้นวันหยุดราชการ ผ่านทางเว็บไซต์ เดี๋ยวพี่จะเอาลิงก์ ของการรับสมัครเนี่ยไปไว้ที่ใต้คลิปนี้ให้นะครับในหัวข้อการรับสมัครสอบแข่งขันเพื่อบรรจุบุคคลเข้าราชการ ในตำแหน่งนักวิชาการวัฒนธรรมปฏิบัติการของสำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรม แล้วก็ท่านที่เข้าไปสมัครสอบแล้วนะครับ ก็จะนำแบบฟอร์มการชำระค่าสมัครสอบเนี่ยไปชำระค่าธรรมเนียมในการสมัครสอบที่เคาน์เตอร์ของธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศ นะครับ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง วันที่ 1 พฤษภาคม 2563 ภายในเวลาทำการของธนาคารนะครับแก้ไขนะครับตั้งแต่วันที่ 11 เมษายนไปจนถึงวันที่ 1 พฤษภาคม 2563 นะที่นำแบบฟอร์มการชำระเงินไปชำระที่ธนาคารกรุงไทยนะครับ <coughs> แล้วก็จะประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิสอบเนี่ยวันที่ 8 พฤษภาคม 2563 ที่ เว็บไซต์ที่รับสมัครนั่นแหละเดี๋ยวจะเอา ลิงก์เว็บไซต์เนี่ยไปไว้ที่ใต้คลิปนี้ให้นะครับ ก็ในประกาศนี้นะครับสรุปแล้วเนี่ยก็คือ สำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยขยายเวลาเปิดรับสมัครสอบ เพื่อบรรจุบุคคลข้าราชการจากเดิมที่ประกาศเอาไว้ว่าจะรับสมัครตั้งแต่วันที่ 20 มีนาคมไปจนถึงวันที่ 10 เมษายน 2563 ก็เปลี่ยนเป็นไปจนถึงวันที่ 30 เมษายน 2563 แล้วก็นำแบบฟอร์มการชำระเงินเนี่ยได้จนถึงวันที่ 1 พฤษภาคม 2563 แล้วก็จะประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิสอบเนี่ยในวันที่ 8 พฤษภาคม 2563 นะครับ กดติดตามช่องนี้เอาไว้นะครับ มีข้อมูลข่าวสารดีๆที่เป็นประโยชน์ในการเตรียมตรวจสอบรับราชการก็นำมาลงใน YouTube ให้น้องได้ติดตามนะครับ แล้วครับในวันนี้ในคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ